ขาไถครับรอบชิงแชมป์ประเทศไทยกันหน่อยครับซึ่งรายการนี้ก็คึกคักเลยครับเพราะว่ามีนักกีฬาแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยเข้าร่วมกว่า 2,000 คนครับ การแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยหรือว่า Thailand Balance Bike Championship 2024 ครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับประจำปี 2567 รอบ TCA Super Champ ครับที่สวนกีฬากมลถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับได้มีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการโดยได้รับเกียรติจากดร.ธีรัตน์สำเร็จวานิชนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานครับพร้อมด้วยพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเข้าร่วมงานด้วยนะครับ โดยพลเอกเดชาครับก็เปิดเผยว่า TCA Super Champ นี้เนี่ยมีนักกีฬาเข้าร่วมแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยจากทั้ง 4 ภาคของประเทศไทยมาร่วมแข่งขันแล้วก็มาร่วมงานเนี่ยรวมแล้วกว่า 2,000 คน นอกจากนั้นครับสมาคมกีฬาจักรยานเนี่ยยังได้จัดประเภทคลาส B เพื่อเปิดโอกาสให้กับหนูน้อยที่พลาดหวังจากการแข่งขันในแต่ละภาคเนี่ยแล้วก็หนูน้อยมือใหม่เนี่ยได้มาประลองฝีมือกัน แล้วก็การที่มีพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายครอบครัวตามมาเชียร์บุตรหลานเนี่ยเป็นจำนวนมากก็ถือว่าประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของการเสริมสร้างความแข็งแรงทางครอบครัวนะครับให้เด็กๆได้มารู้จักเพื่อนใหม่ให้มีสังคมที่กว้างขึ้นแล้วก็พ่อแม่ก็มารู้จักกันด้วยมีการแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อพัฒนาบุตรหลานให้เติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับ
อืม
นี่คือบรรยากาศการแข่งขันหนูน้อยขาไถนะก็จะเป็นทักษะเริ่มต้นแหละครับในการทรงตัวแล้วก็ถ้าใครที่ผลงานดีก็จะต่อยอดขึ้นมาเป็นนักปั่นจักรยานทีมชาติไทยได้นะฮะซึ่งก็มีแข่งกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วและปีนี้เนี่ยก็ความพิเศษคือมีคลาส
ค่ะ
B ด้วยก็คืออาจจะเป็นคลาสสำหรับหน้าใหม่แล้วก็ผู้ที่แพ้มาในรอบคัดเลือกเนี่ยได้มาแข่งขันกันด้วย
ค่ะ แล้วดูน้องๆหนูๆทุกคนนะคะเข้าร่วมการแข่งขันนี้ไม่ได้มาธรรมดานะ
ครับ
ชุดเชิ้ตนะคะก็มีการป้องกันพร้อมนะคะเพราะว่า
และต้องแมทนะต้องแมทกับจักรยานนะคือต้องแฟชั่นด้วยนะ
ถูกต้อง นี่ไงนี่ไง หมวกสีเหลืองจักรยานก็ล้อสีเหลืองด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่พี่แม็กบอกไปว่านอกจากจะช่วยเรื่องการทรงตัวเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องการพัฒนาการ
ใช่
ของกล้ามเนื้อด้วยนะคะเด็กก็จะได้โตขึ้นมาเป็นบุคลากรทรัพยากรที่ดีของประเทศแล้วก็การที่มีใจเป็นคนรักกีฬาอย่างแรกเลยอ่ะคือรู้จักแพ้รู้จักชนะ
ถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับ
รู้จักการให้อภัยและหนึ่งอย่างที่ได้แน่ๆกับเยาวชนนั่นก็คือการมีวินัยกับการฝึกซ้อมกีฬาเพราะว่าการแข่งขันกีฬาไม่มีทางลัดค่ะ
ใช่ ถูกต้องนี่คือบรรยากาศการแข่งขันหนูน้อยขาไถ